สวัสดีครับอาร์ตอีทอีทอาร์ตวันนี้นะฮะพาทุกท่านมาโคตรวิ่งกันที่จิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่ เป็นร้านที่วิวดี มีมุมธรรมชาติอาหารรสชาติอร่อยสมคำร่ำลือ มีโซนนั่งแบบซุ้มและแบบโต๊ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในย่านบางใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Wow.
ด้วยคิวที่ล้นหลาม ช่วงเที่ยงคนแน่นนะฮะอาจจะต้องรอคิวกันนิดหน่อย ในระหว่างรอคิวก็มีมุมสวยๆ ให้เลือกถ่ายรูปว้าวๆกันได้เลย ส่วนตัวเมนูขึ้นชื่อนะครับหนุมานปราบยักษ์จิ้มจุ่มไซยักษ์ชนิดที่คนเดียวยังโอบไม่ไหวนะฮะในเซตเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อหมูหมึกกุ้งลูกชิ้นนะฮะหอยบอกเลยนะครับว่าเยอะมากๆ ชุดรวมหอยยำทะเลปีกไก่ทอด และอื่นๆ อีกมากมายนะครับเยอะมากจริงๆ วัตถุดิบแต่ละอย่างคือดีมากๆนะครับเรื่องรสชาติก็แซ่บอร่อยถูกจริตปากผมจริงๆโคตรวิ่งไปเลยครับนอนๆใครผ่านมาเส้นนี้นะครับห้ามพลาดที่จะแวะนะฮะเพราะช่วงเย็นเนี่ยมีดนตรีสดด้วยคงจะฟินน่าดูกันเลยทีเดียว ตรงใจสายดื่มอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ห้ามพลาดนะฮะจิ้มจุ่มยักษ์สาขาบางใหญ่สำหรับวันนี้อาร์ตอิทอาร์ตขอตัวไปฟินก่อน สวัสดีครับ